Happy Valentine ปีนี้ก็ได้เด้อได้หลายดอก ดอกเศร้าดอกแรง <laughs> Love you honey. Thank you, thank you. ได้ครบทุกสิ่งอย่างแล้วเนาะผัวสั่งไว้ครบแล้วบ่อยากได้อย่างหลายแล้ว นอกจากความฮัก <laughs> ก็สามองค์น้อยๆนี่ได้แต่แนวเมียมาก
Mommy! Mommy!
ของหวาน ขนมต้ม
It looks like sprinkle like coconut.
และขนมสั้นเป็นดอกไม้อุ้ยงามงามๆพี่น้องเอ๋ยผัวข่อยสร้างสร้างเอาใจใจดีดี
Today we're having a party called Valentine.
And chocolate cake ว้า
Mommy is melting.
ว พิซซ่า ให้ลูก
Oh, wait.
อืม snow ลงแห้งแห้งพี่น้องเอ๋ยหนาวหนาว เริ่มข่าวอุจัวอีเจีย <laughs> อืม
Today we're having a pizza party.
อ่อนซอน ลงแห้งอย่างสิฮอตมือแรงนี่ ขาวจั๊วะ
Today we're having a pizza party.
อือหือว้าวอืมเฮ้ยอืม
Look.
อ่ะ daddy ซื้อมาให้กินกินเลย
Mmm,
มาดู
tastes.
มาไม่ซิมดู
Okay.
อืมคือมาสั่งซื้อให้กินแทนละขนมอืมขนมสั้นเหรอ เป็นดอกไม้
Mm, tastes good.
โอ้ยจะมันงาม
That
ดอกไม้งามๆ
mm.
เป็นจังได
Mm.
ใช่ปะ
Mm.
อื
Yeah.
ม
Mm.
อืมนอนกินเพื่อว่าอะไร
Yeah.
โอ้ย ลูกเทวดา นอนกินเพื่อนเด้อค่ะ
It tastes good.
อืม daddy ฮู้ว่า mommy มักบำรุงเต็มที่ Valentine's Day <laughs> นุ่มๆเนาะ
Ooh.
ไผเป็นสร้างว่าคือเห็ดงามแท้เนาะ
Mm-hmm.
อือหือ
Mm.
อืม
Mm.
อืมบ่ให้ตุ้ยกับบ่ทนพี่น้องเอ๋ยเกิดเป็นมื้อมามีแต่กินกับนอน <laughs>
I gonna eat this at lunch in my school. School's off. Yeah.
ได้ผัวดีชีวิตก็จะดีดีประมาณนี้เนาะพี่น้องเอ๋ย
Jelly.
ขนมต้มเด้ลองมาซิมึงดูอืมจะมันแซ่บว่าน้ำของหวานนี่จะมันแซ่บ
Maybe it's a coconut. I don't know.
<laughs>
Mama, not coconut.
อืม
I almost like coconut.
มา ป้าแหละ
นั่งเบิง snow ลงบรรยากาศอุ้ยโรแมนติก <laughs>
Let's let's.
ใครได้บ้างลูกซิมึงดู เป็นตั้งแต่ขนมต้ม อืม
Oh, it's like.
อืมผงวิเศษเฮ็ดให้ดอกไม้สดชื่นได้ยาวนาน คนๆ
Cool.
ขี่รถได้ซื้อเค้กกัน
คนให้มันละลายนะ ให้ผงวิเศษละลายโอ้ยคือดอกใหญ่ด้วยอันนี้
อืม
Thank you เด้อ
I mean, where is your อาบน้ำ
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่ใหญ่ได้จากดอกมึงนับมาก่อนสองสี่หกแปดสิบสิบสองเท่าไหร่คะนี่สิบสี่ดอนถ้าเบิ่งสิบสี่ดอนจิกุ้มได้จากมือสิตกมือละจักดอนก่อนมันสิเหี่ยวแล้วก็โรยราไปตามกาลเวลา <laughs> หัวหัว Thank you มันคืออาหารตาและอาหารใจของเมียเนาะ <laughs> มาตกก้อนเดี๋ยวขึ้นเจ๊จังไดนี่ฮะบ้าเยี่ยว
Where I?
งามๆพี่น้องเอ๋ยตั้นแหลมๆจังซี่บัดเอาลงไปอันนั้นมันจะได้ดูดน้ำผงวิเศษเนาะ
Because you got spicy on it, Mommy.
จะได้สดชื่นได้ยาวนานนะ
มีมี green line like a flower.
ว่าจะเป็นตุ่มๆงาม
อ๋อตุ่มตุ่ม
I want to smell it today.
ๆตุ่มๆงามๆ
I want to smell it.
Yes, mommy smell too, smell good.
I want to smell it.
อือฮะ
Right.
บ่ต้องตัดออกหลายเนาะเสียดาย
Okay, don't get out the nurture. That's the nature of flowers.
ต้องตัดออกหลายเสียดายเนาะ
No, you pull it out. That's
อืม
No.
bad, and he never die.
If she's not, she's not her. She can find it on a secret website today.
อื ม อืม อือฮะโอ้ย
I wish I want a beautiful room like mommy.
Yes.
Because mommy is our queen.
อือฮึ
Because I have Alec and Alison.
งาม
Beautiful flower.
งาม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 หลาย
I think I think I want to wish I to อาบน้ำ I want to อาบน้ำ
สีแดง หมายถึงความรักที่ร้อนแรงและบ่มีวัน
Mommy,
จืดจางเนาะ ถ้ามันสิจืด
I see that like ro-
อ่ะ มันจืดตามใจคนซะละละ
Salala, ooh la la.
ซะละ ซะละละบ่
Salala, ooh la la.
อือหืออุ้ยงามงาม
Mm, yeah.
คันสิตัดให้มันต่ำลงก็เสียดายพี่น้องเอ๋ยงามแฮงงามหลายหลาย
And ต้นนี่กัน green leafy green อะต่อไม่
Yes. ตัด ตัดให้มันเป็นซองงามๆกะเสียดายเนาะตัดขามันเสียดาย
อืม ตัก
So I'm gonna be here in a second.
โอ้ยทำหลายโพดอืม
โอ้มีงาใบไม้อยู่ห่างงา
โอ้
โอ้ย
ยำ
แพงเท่าใดผัวก็ซื้อให้เนาะเพราะมันคืออาหารใจและอาหารตาของภรรเมีย <laughs> มันสดชื่นพี่น้องเอ๋ยไผเนี่ยฮู้จักคำว่า สดชื่นโอ้ยงามงามงามโอ้คันสิจัดเป็นซองงามๆมาเสียดายขามัน
อาเจเอาหัวออก
เฮ็ดเป็นซองงามๆเนาะซองงามๆลง
อืม
อืมอ่ะให้มันมีให้มันมีลีลีลาเนี่ยจักหน่อยนะพี่น้องเอ๋ย
Mm, yeah.
Yes ดอกใดก็
Chicken me sleep.
เสียดอกใดก็เสียดายพี่น้องเอ๋ย
มักสีแดง
Yeah.
ยำมันมีมักสีแดง
She gave me sleeping a lot.
ให้มันมีลีลาเนี่ยจักหน่อยเนาะอืม
อืม
งาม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 
Wait,
งามหลายแท้เด้
we done.
เดี๋ยว
อืมยำ
งามหลายแท้เด้
Mm. She gave me sleep.
อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง
เอาดอกหนึ่ง
อีกดอกหนึ่งให้มันมีลีลาเนี่ยจักหน่อยเนาะ
อืม
โอ้งามเด้มันก็จะมีลีลาแบบนี้
เย้
แบบนี้ แบบนี้เนาะ
อื ม
เอาดอกนี้มาเนาะ
โอ้
She can sleep.
หอม
ดอกนี้ขึ้นไปสิ
หอม
Yes.
อืม
อืมนี่ก็จะงามหอม
Now we
อ๋
อืม
done.
อ
ใบบ่จำเป็นเอาออกเนาะให้มันดกดกๆเบิ่งดกดกๆไว้แล้วมันดีเนาะ
Done.
Love you, love you, honey. Happy, happy Valentine. Happy, happy Valentine. Love you, sweet darling. Oh man, darling.
A duckling?
Darling.
Darling.
My sweetheart.
Your husband.
Uh-huh. Very good daddy. ฮู้ใจลูกและฮู้ใจเมียก็เป็นอันพอเนาะ
Is with the
Love you, honey.
โอ้ยอาจจะเอา หัวออก
โอ้ยงามบ่ลูก
อืมยำ
งามบ่โอ้
Look it, so
ย so cute.
I I'm waiting for Adnan time
beautiful.
Yeah.
because we because we want
Okay, all done.
Ding ding, bye bye.
now it's time to
Bye bye.
now it's
Bye.
Adnan.